มันสิอยู่ฮอดซอดแจ้งแน่ เจ้ากับเอาป่านไฟมากินเราผสมกันที่บัดนี้สิว่าเป็นลิงหมอ
ว่า
สิงกับสร้างมัดพอกันพอจะเป็นลิงบักโกกได้บัดเนี่ย
แค่เปิด
ไหนบ้างก็ดู
เออแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนเลยล่ะเพื่อนว่า โอ้ยปาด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 
อ้าวเอฟซีกลับบ้านเพิ่นแล้วบัดเนี่ย
ว่ายอยู่ทั้งนี้
ที่
เออ
เมื่อนี้ข่อยจีแปลงร่างขึ้นมานี่เพราะว่าสิงกับสร้างเขาเจอกัน โอ้ยเนาะ โอเคครับ
ไอ้นัทไอ้นัท
เอาสีเดกับเดเด้อ สีเดกับเดเด้อกินสีกับสร้างกับไปแล้วเปลี่ยนได้ไหมได้บัดเนี่ย โอ้แม่ผู้ใหญ่บ้าน โอ้อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้าน สัตดีอำเภอเอาไปจะสี่สบสัตดีอำเภออะไร โอ้ย สมพ่อเนาะ สมพ่อ
สงสัยโคตรใส่ไม่ใช่เกิด
โอ้ยบอกเลยครับเฮ็ดงานหลาย
อ่า
ขอบพระคุณครับอย่าเอาแป้งไทยทักเทือเด้อมันคือปันไหนชุบแป้งทอด เมนูใหม่แห่งโคกโพชัย เบ้าหยอกเด้อคุณพ่อเด้อคุณพี่เด้อเมื่อวานเปิดแม่ชุบป๋องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดช่วยอ่านรถ นี่แหละแค่เปิดรถก็เปลี่ยน
เพิ่นมาค่ะเอามาให้แล้วบ่กินซุปป๋องมันสิขลักมันสิบาปตัว
ครับผม
กินอย่างละคำสองคำกินใส่กูแน่บ่ทันนี่
เอา
มียาพิษบ่นี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ อันเจ้าดีคอยนี่สีไปบาย
สาธุ
อย่ามาเสียเหรียญเสียหัวเด้อ
อันนี้
เอามาสีน้ำแน่
บังโทรศัพท์เนี่ย
เอามานี่เอามานี่เอามายืมแน่
บังโทรศัพท์
เออ สีเส้นข่อยนี่สีเส้นหมองสีเส้นกับหมองคนปึกปึกก็จะข่อยนี่
คุณนะ
นี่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 มีคนอกหักในสงกรานต์บ่ล่ะ มีบ่ โอ้ยอยากมอบผลงานเพลงไหนเพลงอยู่จำนวนนี้บ่ได้เตรียมมา บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจำบ่ได้แต่ใจมันฟู
ถ้าเสือมาเอาแท้
ว่า ว่าเขาทั้งไหน แต่หาไปที่อยู่ร่วมกันนี่ก็เกิดความแม่ขอนแก่นผมได้หนี
ว้ายภาษาว่าเนี่ยบอสบอส
แต่ว่ามือนี้ขอบพระคุณเจ้าภาพประธานเด้
ครับ
อขอให้ร่ำรวยมั่งคั่งขอให้สุขสมบัติสวัสดิ์เครือเก่าความสุขก็ให้ได้ความไข่ได้ให้มีเด้อคุณพี่เด้อ
อ่ะ
เมามากกับถอดท้องให้นักร้องเด้อมือนี้เด้อ
บอสบิ๊กบอสบิ๊กมีข่าวดีจะแจ้ง
เพิ่นมาจังไหน
เพิ่นบอกว่าเจ้าภาพจะจ้างต่อพร้อมทำสัญญาคอนเสิร์ตโตเกียวเต็มวงวันที่ สิบห้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โอ้โห เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ
เจอเจอกันอีกทีปีหน้าวันที่สิบห้าเหมือนเดิม
ปีนี้ใส่ท้องเสียนซ้ำนี่ปีหน้าเสียนซ้ำแขน
ครับ
คอยบอกเลย คอยบอกเลย แต่ว่าอัน เมียผู้ใหญ่บ้านบ้านเดียวอยู่บอกแม่ คือนั่นถูกแต่ว่าแบ่งร้อยใบนี้ นั่น นาย
โอ้ย
เออกูสินั่งนี่แหละวะบ่ได้นั่นกูสินั่งนี่แล้ววะ
ก่อนต้องใช้วีซ่าหลอกล่อ
แม่ แม่กระจกอะไรดอกร้อยหนึ่งอ่ะนะเพิ่นจ้างไม่ให้เบิ่งพี่นั่นก็ได้ แม่สีเบ้าตีเบ้าบ่ได้ได้แม่ ไฟมันสีดูด ว่ากูไปดอกเงินมันนี่กูลุกขึ้นก่อน ตัวสูนแล้วล่ะ โอ้ยหลวงปู่ก็ยิ้มให้ดีดี คอยบ่เคยเห็นปากนี่จักเทีย อันนี้ปากใส่ปากใส่หมวกตี
โอ้ยเอาแล้วบอลไทยบุรีฮอตพระ
พ่อแมน
เออ
เอาเงินทำบุญเงินหลานเด้อเอาเงินทำบุญใส่กับวัดกับบ้าเฮาแน่หลวงปู่เฮานะครับผมพี่น้องจะลืมทำบุญทำทานบริจาคซอยกันแน่
ครับ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องปีหน้าเฮานี่พอดีสลองเสร็จพอดีหาหมองตั้งห้างตั้งหน้าห้างคอยแปดสิบเมตรพุ่นเนี่ย
แม่
โอ้ยปลาไหลจุกแป้งทอดกับอยากกินเขาละ เอาจังซี่